จังหวัดสมุทรปราการมีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลาย คุณสามารถชื่นชมความงดงามของสถาปัตยกรรม ประติมากรรม และจิตรกรรม มรดกล้ำค่าทางประวัติศาสตร์และศาสนา วัดกลางวรวิหาร พระอารามหลวงชั้นโท หน้าบันของพระอุโบสถประดับด้วยถ้วยชามสังคโลก สะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนและสยามประเทศในสมัยรัชกาลที่สี่ ภายในพระอุโบสถมีจิตรกรรมฝาผนัง ปฐมสมโพธิกถา พระมณฑปประดิษฐานพระพุทธบาทสี่รอย วัดโปรดเกศเชษฐาราม อารามหลวงที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง เป็นสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานความกลมกลืนของศิลปะไทย จีน และมอญ วัดบางพลีใหญ่กลาง ภายในพระอุโบสถมีพระนอนที่เป็นพุทธลักษณะที่สวยงามและใหญ่ที่สุดในประเทศไทย วัดบางพลีใหญ่ใน ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงเรียกว่าวัดใหญ่ หรือวัดหลวงพ่อโต ภายในเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อโต พระพุทธรูปเนื้อทองสำริดสมัยสุโขทัย วัดทรงธรรมวรวิหาร สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ทรงคุณค่าสมัยสุโขทัย วัดอโศการาม ดินแดนแห่งความสงบร่มรื่น อีกทั้งยังมีพระธุตังคเจดีย์ปูชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และงดงามยิ่ง วัดมงคลโคทาวาสหรือวัดหลวงพ่อปาน เกจิอาจารย์ชื่อดังสมัยรัชกาลที่ห้า ที่พระสมุทรเจดีย์ เจดีย์กลางน้ำของสมุทรปราการที่งดงาม สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างเป็นโบราณสถานคู่บ้านคู่เมือง นักท่องเที่ยวสามารถย้อนอดีตสู่เรื่องราวหนหลัง เกี่ยวกับการสร้างพระเจดีย์ได้จากจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามและทรงคุณค่า ป้อมพระจุลจอมเกล้า ป้อมปราการที่อยู่ในความทรงจำของคนไทยในฐานะหน้าด่านในการรักษาเอกราชครั้งสมัยรัชกาลที่ห้า ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้ามีเรือรบหลวงแม่กลองให้คุณได้ศึกษาความเป็นมาของเรือรบหลวงรุ่นแรกของกองทัพเรือไทย พิพิธภัณฑ์ทหารเรือ สถานที่รวบรวมประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือ อีกทั้งยังมีเรือจำลองในสมัยต่างๆ เช่น เรือที่ใช้ในพระราชพิธีกระบวนเรือพยุหยาตราทางชลมาศ นอกจากนั้นยังมีเรือรบหลวงมัจฉานุ เรือดำน้ำรุ่นแรกของกองทัพเรือไทย ป้อมแผลงไฟฟ้า ป้อมปราการที่สำคัญแห่งหนึ่งในอดีตของฐานทัพเมืองนครเขื่อนขันธ์ ปัจจุบันบูรณะให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชน ที่สมุทรปราการ คุณยังได้สัมผัสวิถีชีวิตดั้งเดิมในชุมชนเก่า ตลาดคลองสวนร้อยปี ตลาดเก่าแก่สมัยรัชกาลที่ห้า ที่ยังมีความสมบูรณ์ทั้งสถาปัตยกรรมและวิถีชีวิตของชุมชน ตลาดน้ำโบราณบางพลี ตลาดน้ำที่มีชีวิต เป็นชีวิตจริงที่ยังดำเนินไปเหมือนเช่นในอดีต แม่ค้าพ่อค้าของตลาดน้ำบางพลี จำหน่ายสินค้าดั้งเดิมที่หาดูได้ยาก และสินค้าท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อของจังหวัด ตลาดบางน้ำผึ้ง เป็นตลาดของชุมชน ช่วยเหลือชุมชน ตั้งอยู่บนพื้นที่เกษตรกรรม ตามรูปแบบสวนเกษตร ที่อนุรักษ์ไว้เป็นพื้นที่สีเขียวของจังหวัด เป็นตลาดที่สะท้อนเอกลักษณ์ วัฒนธรรมดั้งเดิม ด้วยอาหารข้าวหวาน อีกทั้งพืชผักตามฤดูกาล มีหลากหลายกิจกรรม และบ้านพักแบบโฮมสเตย์ไว้รองรับนักท่องเที่ยวตลอดปี พิพิธภัณฑ์บ้านสาขลา ตั้งอยู่ที่วัดสาขลา แหล่งรวบรวมมรดกทางวัฒนธรรม เครื่องมือ เครื่องใช้ และโบราณวัตถุเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา นอกจากนั้นแล้ว จังหวัดสมุทรปราการยังมีธรรมชาติที่สวยงาม มีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือน สถานตากอากาศบางปู สถานตากอากาศท่ามกลางธรรมชาติและฝูงนกนางนวลที่สวยงาม ที่มีความสมบูรณ์ของป่าชายเลน เติมชีวิตชีวาและสีสันอันประทับใจให้กับวันพักผ่อนของคุณ สวนศรีนครเขื่อนขันธ์ สวนสาธารณะเนื้อที่กว่า สองร้อย ไร่ ที่เปรียบเสมือนปอดกลางเมือง โอบล้อมด้วยธรรมชาติที่บริสุทธิ์ สงบและร่มรื่น เมืองโบราณที่จังหวัดสมุทรปราการ เปรียบเสมือนบานประตูที่เปิดออกให้เห็นถึงมรดกแห่งภูมิปัญญาไทย แหล่งรวบรวมโบราณสถานจำลอง ผสมผสานทุกงานศิลปะของคนไทยในทุกภาคจากอดีตจนถึงปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณ ประติมากรรมช้างเอราวัณอันมหึมา เทคนิคการเคาะทองแดงด้วยมือแห่งแรกและใหญ่ที่สุดในโลก ภายในจะแสดงโบราณวัตถุล้ำค่า สวยงาม และหลากหลาย ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการ ท่านจะได้ตื่นตาตื่นใจกับฟาร์มจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และการแสดงของสัตว์นานาชนิด จังหวัดสมุทรปราการได้ขยายตัวเพื่อรองรับการเติบโตของภาคอุตสาหกรรมและสนามบินสุวรรณภูมิ ทำให้วันนี้ สมุทรปราการมีสนามกอล์ฟที่ได้มาตรฐานระดับโลกหลายสนามที่ได้รับความนิยมทั้งจากนักกอล์ฟในประเทศและต่างประเทศ แม้โลกปัจจุบันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่หยุดนิ่ง แต่ชาวสมุทรปราการได้เล็งเห็นคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรมที่งดงาม เป็นเอกลักษณ์ส่งผ่านต่อมายังคนรุ่นหลังและจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ประเพณีรับบัวจัดในวันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด ชาวบ้านจะเชิญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในลงเรือแห่ไปตามลำคลองรับบัวที่ชาวบ้านโยนลงมาเพื่อเป็นการสักการะบูชา ประเพณีนมัสการพระสมุทรเจดีย์จัดขึ้นในวันแรมห้าค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี ถือเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ประจำจังหวัด ประเพณีแข่งเรือพระประแดง จัดขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง แตกต่างจากการแข่งเรือตามแม่น้ำโดยทั่วไป การแข่งเรือของที่นี่จะมีหลายประเภท เต็มไปด้วยความสนุกสนาน เป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวเรือชาวน้ำที่นักท่องเที่ยวเฝ้ารอทุกปี นอกจากนี้ งานสงกรานต์พระประแดงก็เป็นงานประจำปีที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ที่นี่เราจะได้เห็นการดำรงอยู่ของประเพณีอันเก่าแก่นับร้อยปีของชาวไทยเชื้อสายมอญ จากประวัติศาสตร์อันยาวนาน คงไว้ซึ่งคุณค่าของมรดกทางวัฒนธรรม ประเพณี ธรรมชาติที่งดงาม และวิถีชีวิตที่มีเสน่ห์ วันนี้จังหวัดสมุทรปราการมีความพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในทุกรูปแบบ และพร้อมที่จะทำให้ผู้มาเยือน กลับไปด้วยความประทับใจ ไม่รู้ลืม